แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้ไปดูเหตุการณ์นี้ครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกสมบัติสมบัติโยธา รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคาม ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าแรงสูง ที่ริมถนนหลวงหมายเลข สองศูนย์แปด ซึ่งเป็นถนนสี่เลนไม่มีเกาะกลางถนน บริเวณบ้านบ่อนน้อย อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม จึงไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพอบต.ท่าสองคอน ที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนขาเข้าเมือง พบรถกระบะตอนเดียวมีคอกเหล็กหลังรถทะเบียนมหาสารคาม บรรทุกเหล้าเบียร์มาเต็มคันรถ ขณะขับออกจากตัวเมืองจะไปส่งของที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เกิดเสียหลักข้ามเลนไปชนกับเสาไฟแรงสูงจนหัก แล้วก็รถเกิดเพลิงลุกไหม้ทั้งคัน ส่วนคนขับอาศัยว่ายังมีสติ ได้ปีนหนีออกมาจากรถทันทางช่องหน้าต่าง พบมีบาดแผลเกิดจากไฟคลอกเล็กน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริเวณแขนทั้งสองข้างและด้านหลัง ทางกู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม เบื้องต้นทางตำรวจได้สอบถามคนขับบอกว่า ขับรถออกจากตัวเมืองมหาสารคาม กำลังจะไปส่งของที่อำเภอโกสุมพิสัย พอขับมาถึงที่เกิดเหตุเกิดหลับใน แล้วรถยนต์เสียหลักข้ามเลนไปชนกับเสาไฟฟ้า โชคดีที่อีกฝั่งถนนไม่มีรถวิ่งสวนมา ทางด้านนางเทวีอายุ หกสิบเอ็ด ปีกล่าวว่า ตนเองกำลังดำนาอยู่ก็ได้ยินเสียงบึ้ม จึงวิ่งกันมาดูก็เห็นคนขับรถได้ปีนออกมาจากรถทางหน้าต่างรถ ก่อนที่เพลิงได้ลุกไหม้ทั้งคัน อย่างไรก็ตามในที่เกิดเหตุได้มีชาวบ้านกำลังเดินเก็บเหล้าเบียร์ที่กระจัดกระจายตามสถานที่เกิดเหตุ และบริเวณหลังกระบะรถยังมีเหล้าขาวอยู่อีกจำนวนมากที่ไม่แตก เหลือแต่บวด แต่ฉลากที่ติดบวดหลุดร่อนไปหมดแล้ว ตรงนี้มีการถกเถียงกันอยู่ครับว่าการกระทำของชาวบ้านเนี่ยทำได้หรือเปล่าในข้อกฎหมาย เราลองมาดูกันครับ โดยในทางกฎหมายบอกว่าการที่ชาวบ้านมาเก็บทรัพย์สินที่ตกหล่นจากอุบัติเหตุรถยนต์ โดยไม่ได้มีเจตนาส่งคืนเจ้าของหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ โดยอาจเข้าข่ายความผิดฐานลักทรัพย์ หรือยักยอกทรัพย์สิน โดยจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ หากชาวบ้านเก็บทรัพย์สินที่ตกหล่นไปโดยมีเจตนาที่จะเอาเป็นของตนเอง โดยรู้ว่าทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ของตนเอง และเจ้าของยังตามหาอยู่ ถือเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท และจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์สิน หากชาวบ้านเก็บทรัพย์สินที่ตกหล่นไปโดยไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาเป็นของตนเอง ตั้งแต่แรก แต่ต่อมาได้นำทรัพย์สินนั้นไปเป็นของตนเอง โดยที่รู้ว่าเจ้าของยังตามหาอยู่หรือควรจะรู้ว่าเจ้าของยังตามหาอยู่ ถือเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์สินหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าสอง วรรคสอง ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่งปีหกเดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทางกฎหมายยังระบุไว้อีกว่า หากเก็บของหายได้ผู้เก็บมีหน้าที่ต้องส่งคืนเจ้าของหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ภายใน สาม วัน หากไม่ทำตามขั้นตอนเหล่านี้อาจมีความผิดทางกฎหมาย เอ้า รู้อย่างนี้แล้วคนที่เก็บเหล้าเบียร์จากที่เกิดเหตุไปเอาไปคืนซะนะครับ
เจ้าของร้านเหล้าร้านเบียร์เพิ่นกลับแล้วเพิ่นบอกว่าอยากเก็บกินรถเด้อครับว่าซั่น
แต่เอ เห็นชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเถ้าแก่เจ้าของร้านมาดูที่เกิดเหตุแล้ว พบว่าฉลากที่ติดขวดนั้นหลุดร่อนไปหมดแล้ว จึงให้ชาวบ้านเก็บไปกินได้เลย อ้าว งานนี้ก็เมาฟรีแล้วครับพี่น้อง แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ส่งกันเข้ามาได้ แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ